ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับกบอีกแล้วนะคะมาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะเพื่อนๆวันนี้กบจะมาชวนทำสวัสดีค่ะมาพบกับกบอีกแล้วนะคะมาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบอีกแล้วนะคะวันนี้วันนี้กบจะมานำเสนอเมนูความอ้วนอีกแล้ว เพื่อนๆท่านไหนที่ไดเอทกบต้องกราบขออภัยนะคะเพราะว่ากบได้ขาหมูหรือขาคากิแบบนี้ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำขาหมูพะโล้หรือขาหมูคากิของเรานะคะเพื่อนๆหมูมันเยอะมากเลยนะตอนแรกกบนึกว่ามันจะไม่เยอะขนาดนี้มั้งเพราะซอสนะคะก็จะมีน้ำมันหอย อ่าฝาเขียว ซีอิ๊วดำนะคะ อันนี้ก็คือเม็ดผักชี กะทิเอ่อขออภัยค่ะพริกไทยเม็ดขาวน้ำตาลมะพร้าวนี่ก็จะเป็นผักชีนะคะเป็นก้านผักชีนะคะกบไม่มีรากผักชีนะคะจะมีอบเชยแล้วก็ป่อยกั๊กนะคะ ข่ากระเทียมนะคะเพื่อนๆโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะอย่างแรกกบจะนำคากิของกบมาทอดก่อนนะคะเพื่อนๆมาค่ะลงไปเลยนะ โอเคค่ะเพื่อนๆกบจะเอาแค่นี้นะคะให้หนังตึงๆนะคะกบก็จะตักออกใส่กะละมังเอาไว้เนาะ นี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆให้หนังเขาตึงๆ ก็ที่เหลือลงไป มันเยอะค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆกบก็ ทอดได้แล้วนะคะกบไม่เรียกเขาจะเรียกว่าทอดหรือเรียกว่าจี่ก็ได้นะคะ จี่โดยจี่แล้วใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะให้หนังตึงๆเนาะ นี่โอเคเราก็มาเตรียมของนะคะกบจะไม่ กบจะไม่เอ่อ จะไม่คั่วนะคะเพื่อนๆกบจะใส่ทุกอย่างลงไปในนี้เลยนะคะก็อันนี้ก็คือขานะกบลืมบอกเพื่อนๆไปว่ามีขาอันนี้คือขานะคะ เราใส่ลงไปในนี้เลยนะเพื่อนๆ กบจะไม่ ไม่คั่วนะคะกบจะ แบบง่ายๆแบบนี้เลยเอากะเอา พริกไทย แล้วก็เม็ดผักชีนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปในนี้ กะเอาทั้งนั้น กะเอานะคะเพื่อนๆกบส่วนมากกบทำอาหารกบก็เนาะก็ไม่ได้เป็นคนเก่งพอเท่าไหร่ก็ทำอาหารก็กะเอานะคะเพื่อนๆนี่ โอเคกบก็เตรียมได้แล้วแล้วเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะเพื่อนๆกบก็ เอาน้ำมาสักนิดนะคะแล้วก็ เอาขาหมูลงไปกบทำแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆกบ จะมาใส่ฝาเขียวส่วนมากกบก็จะใส่สองสองสองนะเพื่อนๆ น้ำมันหอย แล้วก็ เติม สีสันสวยขึ้นหน่อยนะคะ แล้วใส่ อันนี้ลงไปเลย ใส่เกลือสักนิดนึง นี่ กบก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่สียังไม่สวยเราก็สามารถเติม ซีอิ๊วขาวเอ้ยซีอิ๊วดำลงไปเพิ่มสีได้นะคะเพื่อนๆกบก็จะตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าว่าเขาจะเปื่อยดีนะคะเพื่อนๆกบก็จะใช้เวลาในการตุ๋นก็แล้วแต่เนาะเดี๋ยวเรา เรามาช้อนฟองออกกันนะคะเพื่อนๆ จูบ หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะน้ำของกบก็งวดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกบจะมาเช็คดูว่า เป็นยังไงบ้างเปื่อยหรือยังนะคะ ยังเลยนะคะเพื่อนๆแล้วกบก็จะตุ๋นต่อไปอีกนะคะ รู้สึกว่ายังแข็งอยู่เลยเนาะ แล้วก็น้ำก็งวดนะเดี๋ยวกบก็จะเติมน้ำนะ เนี่ยค่ะ ยังไม่เปื่อยเลยโอเคเดี๋ยวกบก็จะ เติมน้ำนะคะเพื่อนๆเราก็จะตุ๋นต่อไปอีกจนกว่าว่าจะเปื่อยดีเนาะ เติมน้ำ แล้วกบก็จะตุ๋นไปอีกนะคะเพื่อนๆเพราะว่ากบคิดว่าเขายังไม่ได้รู้สึกว่าจะเปื่อยเลยนะคะกบก็จะเติมน้ำแบบนี้แล้วก็จะตุ๋นต่อไปอีกนะคะเพื่อนๆหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันว่า เปื่อยหรือยังเนาะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ อันนี้สำหรับกบกบกินได้นะแต่สามีกบอาจจะ เหนียวไปหรือแข็งไปสำหรับเขาเนาะกบก็จะตุ๋นไปอีกสักพักนะ ประมาณคิดว่าสองชั่วโมงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวกบขอเติมอ่า กบได้ทำการชิมแล้วนะคะแต่รสชาติมันไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่กบขอใส่คนอหนึ่งช้อนเนาะคนอผง ส่วนน้ำตาล ก็จะใส่สักนิดนึงนะคะ นิดเดียวครึ่งช้อนชา แค่นี้ กบก็จะ ก็จะตุ๋นไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะเป็นสองชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ คือถ้า ถ้าไม่ไม่เปื่อยสามีกบก็ทานไม่ค่อยได้เพราะมันเหนียวนิดนึงตรงนี้เพราะว่า ตรงเท้าหรือว่าตรงคากิของเราจะมีเอ็นเยอะเพื่อนเห็นไหมคะ มันจะมีเอ็นเยอะมันค่อนข้างที่จะเหนียวเนาะ โอเคกบก็จะตุ๋นไปอีกครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆมีผักไว้กินกับ คากิของกบนะคะก็จะมีผักกวางตุ้งนะคะกวางตุ้งฮ่องเต้แล้วก็ผักกาดดองนะคะมาดูค่ะว่ากบทำยังไงนะคะ กบจะตักน้ำซุปในหม้อนะคะเพื่อนๆลงมาในกระทะนี้ กบเปิดเตาไว้ตอนไหนไม่รู้เลยเพื่อนๆอันนี้เป็นข้อเสียนะคะเวลาเราทำอะไรเราต้องมีสติเนาะบางครั้งกบก็ไม่มีนะคือกบเปิดกระทะไว้ตอนไหนเนี่ยกบยังไม่รู้เลยนึกว่า <laughs> นึกว่านึกว่านึกว่าไม่ได้เปิดกระทะนะคะเพื่อนๆอันนี้เรื่องจริงเราต้อง อยู่ในครัวนะคะมันอันตรายเนาะเพื่อนๆเราจะต้องมีสติ <laughs> บอกใครบอกตัวเองด้วยนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆกบก็จะกบเป็นคนกินผักเยอะนะ กบก็จะเอากวางตุ้งของกบลงไปแบบนี้เลย อย่างว่านะคะเพื่อนๆเราทำอยู่ในครัวเราต้องมีสติเนาะ บางครั้งเราอาจจะอุบัติเหตุหรือว่าอันตรายได้ กบก็จะทำแบบนี้นะ เอาผักกวางตุ้งของกบ ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ผักกาดดองของกบนั่นเองกบจะเอาไม่ไม่เอาหมดนะ กบจะทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไป แบบนี้นะคะกบก็จะ ปิดฝาเนาะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะส่วนน้ำในหม้อนะคะเพื่อนๆตอนนี้แห้งแล้วนะ เพราะว่าเราตักไปใส่น้ำอันนั้นน้ำในกระทะเราก็กบก็จะเติม แล้วก็ตุ๋นไปอีกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะโอเคนะคะเรามาเจอกันค่ะ โอ้ยแม่จ๋า ชูบกบได้ทำการตำน้ำจิ้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะกบจะส่วนมากกบเวลากบกินขาหมูหรือกินพะโล้กบก็จะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่กบตำไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆคะครบสองชั่วโมงแล้วนะคะน้ำกบก็งวดลงไปอีกแล้วนะคะกบว่าพอแล้วนะคะเดี๋ยวกบก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อนๆเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆคากิ น่ากินมากเพื่อนๆคากิของกบนะคะเห็นแบบนี้นะคะเปื่อยดีมากเลยนะคะเพื่อนๆคือหนังเนี่ยหนังสวยงามนะคะอย่างที่อย่างที่เราเอาเอาไปจี่กับน้ำมันนะคะในกระทะหนังเขาก็จะไม่เละแบบเละแต่ไม่เละหนังไม่เละนะคะเพื่อนๆอันนี้ที่เขาหลุดออกมาเพราะว่ากบใช้ช้อนจิ้มนะคะ โอเคกบก็จะเสิร์ฟด้วยเครื่องเคียงของกบมีอะไรบ้างผักกาดดองนะคะเพื่อนๆที่กบนำไปเอ่อเอ่อเอาไปตุ๋นในกระทะพร้อมกับกวางตุ้งเนาะแล้วนี่ก็คือผักชีนะคะ กบก็จะเสิร์ฟพร้อมกับนี่ค่ะพริกเขียวแล้วก็กระเทียม ไปข้างๆแบบนี้ น้ำจิ้มของกบก็นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะนี่คือน้ำจิ้มของกบนะกบก็มันเต็มจานแล้วอ่ะ <laughs> กบก็ไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนนะคะมาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะ น่ากินมากอันนี้น้ำจิ้ม ซีฟู้ดของกบนะกบชอบกินน้ำจิ้มแบบนี้ น่ากินไหมเพื่อนๆเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะ โอ้ยกบหิวข้าวแล้วกบเพื่อนๆกบคิดว่าเพื่อนๆก็ต้องหิวข้าวตามกบแล้วแน่ๆเลยนะคะเพื่อนๆคนท่านไหนที่ไดเอทอยู่กบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงที่ อ้วนจริงๆนะกบก็ ไม่รู้สิเห็นแบบซื้อมาแล้วก็อยากจะทำให้มันแบบเสร็จแล้วก็อ้วนไปทีเดียวเลย <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันค่ะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ เพื่อนๆมาทานคากิกับกบนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆรักษาสุขภาพนะคะกบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบาย